ประเทศไทยต้องการการปรับปรุงโครงสร้างเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว การเติบโตต่ำต่อเนื่องของ GDP ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย แต่เป็นปัญหาที่ฝังลึกในโครงสร้างประเทศ ทำให้ไทยต้องเผชิญกับความท้าทายในการเติบโตและแข่งขันในระดับนานาชาติ ศุภวุฒิ ชี้ไทยต้องยกเครื่องโครงสร้างประเทศครั้งใหญ่ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดร.ศุภวุฒิ สายเชื้อประธานคณะกรรมการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ บอร์ดสภาพัฒน์ ได้เปิดเผยปัญหาที่ฝังลึกในโครงสร้างประเทศไทย ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เศรษฐกิจไทยเติบโตต่ำต่อเนื่องและลดความสามารถในการแข่งขันกับประเทศอื่นๆ ดร.ศุภวุฒิเรียกร้องให้มีการปฏิรูปโครงสร้างประเทศไทยครั้งใหญ่เพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจที่เติบโตต่ำและช่วยให้ไทยหลุดพ้นไปจากกับดักรายได้ปานกลาง ประเทศไทยมีศักยภาพในการเป็นประเทศรายได้สูง แต่ในความเป็นจริงเศรษฐกิจไทยกำลังเผชิญกับความท้าทายที่ทำให้เศรษฐกิจโตต่ำและไม่สามารถหลุดพ้นจากกับดักรายได้ปานกลางได้ ดร.ศุภวุฒิกล่าว แต่เมื่อมาดูเฉลี่ยการเติบโตของ GDP ตั้งแต่แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบ มา ก็เห็นว่าไทยมีการเติบโตต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่เพียงพอต่อการก้าวข้ามกับดักรายได้ปานกลาง และนี่เป็นปัญหาที่ฝังลึกในโครงสร้างประเทศไทย ซึ่งสะท้อนจากอันดับความสามารถในการแข่งขันของประเทศที่ลดลงอย่างมีนัยสำคัญโดยเฉพาะด้านประสิทธิภาพของภาครัฐซึ่งลดลงมากที่สุดในรอบ สิบ ปี ปัญหาที่ฝังลึกในโครงสร้างประเทศไทย กฎหมายล้าสมัยและไม่เอื้อต่อการแข่งขัน กฎหมายและระเบียบที่มีอยู่มากมายแต่ล้าสมัยและไม่สามารถตอบโจทย์การแข่งขันในยุคปัจจุบันทำให้เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาและแข่งขัน หลักนิติธรรมที่ไม่เข้มแข็ง หลักนิติธรรมที่ไม่เข้มแข็งทำให้เกิดความไม่แน่นอนและเพิ่มต้นทุนที่ไม่จำเป็นทำลายความเชื่อมั่นของประเทศ ทุจริตเชิงโครงสร้าง การทุจริตที่ฝังลึกในโครงสร้างประเทศทำให้ลดความเชื่อมั่นและลดผลิตภาพของประเทศในภาพรวม ประชาธิปไตยที่ยังไม่มั่นคง ประชาธิปไตยที่ไม่มั่นคงทำให้ไม่สามารถสร้างกติกาที่เปิดกว้างและเป็นธรรมได้ทำให้เกิดการผูกขาดทางการค้าและลดทอนความเชื่อมั่นของนักลงทุน ประสิทธิภาพของภาครัฐที่มีขนาดใหญ่และมีต้นทุนสูง ภาครัฐที่มีขนาดใหญ่และมีต้นทุนสูงทำให้มีปัญหาในการทำงานที่แยกส่วนและขาดการบูรณาการทำให้เกิดปัญหาในระบบงบประมาณและช่องว่างทางการคลัง ตัวเลขเหล่านี้สะท้อนอย่างชัดเจนว่าประเทศไทยกำลังเผชิญข้อจำกัดเชิงโครงสร้างที่ฉุดรั้งศักยภาพในการเติบโตและลดทอนความเชื่อมั่นของภาคเอกชนและประชาชน ดร.ศุภวุฒิกล่าว แต่นี่เป็นปัญหาที่ไม่ง่ายในการแก้ไขและต้องมีการปฏิรูปโครงสร้างประเทศอย่างรวดเร็วเพื่อฟื้นฟูความเชื่อมั่นและปลดล็อกศักยภาพในการแข่งขันทำให้ไทยสามารถก้าวข้ามข้อจำกัดเดิมและเพิ่มสร้างศักยภาพใหม่ในการรับมือกับโลกที่มีความซับซ้อนและไม่แน่นอนมากยิ่งขึ้น แต่นี่เป็นปัญหาที่สามารถแก้ไขได้หรือไม่ ความคิดเห็นของคุณอย่างไรกับปัญหาที่ฝังลึกในโครงสร้างประเทศไทย ช่วยแชร์ความคิดเห็นของคุณให้เราได้รู้เพิ่มเติมนะครับคะ